ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันสักพักใหญ่ๆนะคะทุกคน ก็กลับมาแล้วค่ะกับ เค วี บี ยู last one กับ last one reaction ถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง Official MV จะเป็น reaction ใน reaction มาดูกันว่าหนุ่มๆ last one reaction เอ็ม วี ดี จะ reaction กันยังไง <laughs> reaction ใน election ที่แท้ทรู โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชม reaction นี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะพร้อมแล้ว เริ่ม มาดูกันว่าหนุ่มๆจะว่ายังไงบ้าง และจะ react กัน ในซีนของแต่ละคนเป็นยังไง โอเคมาเริ่มดูกันเลย
แควีบีโอ Last One สวัสดีครับพวกเรา
Last one
Last One ครั
last one คร บ
บเย้
เย่
แล้ววันนี้มาอยู่กับพวกเราใน Last One React
โอ้ยสดใสสดใสมาก
ใช่
ว้าว
และแล้ววันนี้ก็ถึงวันที่ทุกคนคอลอย
อะไรลอยคอ
รอ
อ่ะคอ
หรือเปล่า
คอยรอคอย
คอลอย
อ๋อ
เพราะว่าวันนี้เราจะมา reaction และนี่เป็นครั้งแรกที่เราจะได้เห็นเอ็ม
หุยต้าอู่น่ารักมากเลยอะลุคเนี้ย
วีของเรา
ใช่
ใช่กับ
ตื่นเต้นมาก
เพลงชื่ออะไรก่อน
เพลงชื่อว่า
เพลงชื่ออะไรก่อน
ถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง
ได้เพียงหนึ่งครั้งหรือว่า Last Kiss นะครับ
Last Kiss
Last Kiss
ทุกคนตื่นเต้นไหมตอนนี้
ตื่นเต้น
ไม่รู้เลยว่ามันจะออกมาไงเพราะวันนั้นเราก็ถ่ายกันแบบไม่ไม่ได้
ตื่นเต้นเหมือนกัน
อ่า
ดูอะไรเท่าไหร่
ใช
เอ๊
่
ไม่ได้ดูคุณไม่ได้ดูอะไรกันเลยวันนั้น
ะ
ไม่แต่ว่าดูแฮนนะ
อ่ะไปกันต่อดีกว่านะครับผมมาพร้อมยัง
ฟุตแฮนโอเค มุกห้าบาทสิบบาทก็
เอานะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอา
สามสองหนึ่งไป
ไปเลยจัดเลยจัดไป รอเวลานี้มาทั้งชีวิตรอเวลานี้มาทั้งชีวิต
จัดมา
รอเวลานี้มาทั้งชีวิต
อ่าวันมิวสิก
เฮ้ย เราเห็นเราเห็นคลิปไดมอนด์อะใน
โอ้
ใน TikTok อะ
เหมือนผู้ชายจะ
คลิปที่ใช้ฟิลเตอร์เด็กอะ
แล้วก็บินชนเสานะเมื่อกี้
ตลกมาก
เออ
พี่ต่อเธอสวยมาก
อันนี้มือใคร
เป็นอะไร
มือพี่เจล
ใครอ่ะ
เจ้าชายนิทรา
เฮ้ย
เอ๊ะใครเล่นกีตาร์ตกใจเลยก่อน
เออดัดหน่อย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 
เออ
อุ้ยน้อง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 ขับเลย
อ่า
เอ๊ะน้องน้องขับเลย
ว้าวเกินไปไหมเนี่ย
สวยสวยสวย มัน หนาวใช่ไหม
Last Kiss
เฮ้ย
เอาเดี๋ยว
เฮ้ย
ดูดี
หล่อมาก
ไอ
โอ้ละมุนมาก
เอาดี โซโล่กีตาร์มา
<laughs> เขินเขินอะไร เธอเขินอะไร
มันไม่เหมือนฉันเลย
<laughs>
แล้วครับ
ไอ้แก่นั่นคืออะไร
โอ้โห
เอ้ยไอ้แก่นั่นใคร
เนี่ย
เธอไงเจล่ะ
เออเพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
ตื่น
ตื่น
นี่ค่ะเพิ่งตื่น
อันนี้เพิ่งตื่นของจริง
<laughs>
น่ะ น่ะ
โอ้ อือหือ
แล้วข้างหลังสนุกอะไรก่อน
ค้างเหมือนแบบเหมือนภาพค้างอะไดมอนด์
ว้าปื ด
นี่จักรวาลด้วย
ลูกผมดังนะครับ
น่ารักจัง
มีแต่แมวไม่มี
เออลูกเธอดัง ลูกเธอดังแล้วจริง
เออดิ
เอาดี
ๆ มีความละมุน
เอาดี
เออ
เอ้ ย
ตื่นเพิ่งตื่น
อ่าฮะ
โหแสงออร่าจับมาก
เดี๋ยวจริง
เขาเรียกออร่าพระเจ้า
อ่า
อ๋อลาพระเจ้า
เออ
รักแร้ขาวเวอร์
เออพี่อู๋ทำไมพูดอย่างเงี้ย
เย้ แล้วขับไปไหนอ่ะ
เที่ยวอ่ะ
ขับมาหาทุกคนไง
อ่า
เอ๊ ดูดูกันนิ่งเชียว เอ้ยต้องแซวเราท่อนเนี้ยต้องแซวแล้ว
โคตรมา
หล่อสุดแล้ววันเนี้ย
เอ้ย
ฉันเต้นอะไรวะ เต้นอะไรอะแก้มสั่นเลยเมื่อกี้
เออ
เอ้ย
ตอนนี้รถเป็นรอยแล้ว
ซึ่งแต่งจริง แรปอันเนี้ยเพิ่งเพิ่งแต่งวันนั้นเลยวัน
แต่งจริง แต่งวันนั้นเลย
โอ
แต่งวันที่ถ่าย เอ็ม วี
้
เอาว่าไอวีก่อนเอาก่อนอัดเพลงเหรอ
แต่งวันที่ถ่าย เอ็ม วี
เฮ้ยโอ้ยเธอห้องเธอสวยมาก
ไม่อ่านหนังสือ
จริง
เอ้ยห้องเธอสวยมาก
ไม่อยู่มานานมากแบบ
เออ
พืชขึ้นนิดนึง
เฮ้ยทางนี้หล่อ
โห
โอ๊ย
โอ้ยเบิร์ด
นี่แมวหรือหน้า
นาค
นะ
อ่านเรื่องอะไรอ่ะ
แมวคือสัตว์ที่เป็นของเหลวนะ
ไม่บอก
เอา อะไร
เอารถสีรถเขาจะหลอกเขาวะ
ก็คือแหวนหมดแล้วขวดไปแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
น่ารักพี่เซล
ไอ้ปืนอะ
หมายถึงปืนว่ะ
ไอ้ไปไอ้ไป
เธอนั่งอ่านชิวๆเหรอ สวยอยู่นะ
โอ้โหออร่า
สวยมาก
ออร่าจริงออร่าจริง
เออเต้นหน่อยเต้นหน่อย
เออเออเออ
เอ้ยตาบู
เต้นหน่อย
โอ้ my god ชอบมูดผ้ามากเลยชอบห้องเป็นต่อมากเลย
เฮ้ยเศร้าอ่ะคนนี้เศร้าอ่ะเนี่ย
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เอารถไปปริ้นมาตอนไหนวะ
เออ
อ่ะ
แอบดูแอบดูพี่แอบดู
มุมเดียว
เอ้ย
อุ้ยน้องน่ารักอ่ะ มันแล้วมันแบบ
น้องตาเหลือกแล้วนะ
น้องอย่าอย่า
น้องตาเหลือกแล้วนะ
เอามือกัน
โอ้ my god
มันมีความแบบ
นี่ไงห้าสิบเทคของเรา
เออ
ไป
ถ้ากี่เทคนะ
เอามาออกแค่นี้เหรอ
เอา
เมื่อกี้กี่เทคนะ
เกลอย่ากิน
กินแมว
กินแมวทำไม
กรมรักสัตว์เขาตีแล้วนะ
เอา
เออ
ไม่มีไม่มีกรมดี
ผมรักปืด
ไม่มีคนรัก
ไอ้ ปืด
อุ้ยแสงดูหนาวมาก
เออ
เออ
เมื่อไร
สวยอยู่นะเราอ่ะ
พี่เมื่อไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
เยอะนะ
เฮ้ยทำไมดูกันจริงจังขนาดนั้นนะ
ละมุน
อ๋อละมุน
แต่ว่า
ดอกจันหนึ่งสองสาม
มีความแบบแสงส่องออร่าใจ
โหลดเพลงนี้ได้นะ
เอาจริงๆมันดีมากเลยเว้ย
มันดีมากทุกคนแบบ
ชอบทุกซีนเลย
จริง
อืม
เออไม่รู้ว่าแบบมันเหมือนแบบถูกเรียบเรียงมาอย่างดี
อ่า
อ่าโดยเฉพาะซีนที่เป็นซีนรวม
ใช
ไอ่
รวมใช่ไหมที่ชอบเซียนรวมใช่ไหม
เออใช่มัน มันดูแบบมันดูมีเรื่องราวมันดูน่าดูไปเรื่อยๆมันดูเหมือนเหมือนเป็นหนังเรื่องหนึ่ง
ใช่ ใช่แต่ละคนก็จะมีเส้นเรื่องของตัวเองด้วยอะไรอย่างนี้
อ๋อมันเป็น story
ใช่
ใช่
นี่ชอบมูดภาพในแบบเส้นเรื่องแต่ละคนมาก
จริง
มันแบบ มันดูมีมีอะไรสักอย่างแบบสีด้วยหรือว่าอะไรเงี้ย mood mood and tone
เออ
แต่เนี่ยชอบ prop ที่มันอยู่ข้างในแบบพวกเอ่อใบไม้อะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
อืม
มันดูแบบมันดูสวยอ่ะ
เอ้ยดู
อ่
เออแล้วแบบพวก mood ภาพพวกบรรยากาศอะไรต่างๆมันแบบ
ใบไม้ฉากใครนะ
อ่าแล้ววันนั้นคุณขับรถไปไหน
ทำให้เราแบบ
ขับรถไปหาพวกคุณไง
อ๋อ
เออ
เออ ก็ได้มาเต้นด้วยกัน
feel แบบ feel แบบคิดถึงเพื่อนอะไรไปหาเพื่อนหน่อยอะไรอย่างงี้
feel ด้วยกัน แต่จริงๆผมผมรู้สึกว่าเปิดตอนกลางคืนนี่แทนไฟได้เลยนะ เห็นออร่าแต่ไกลเลย
อ๋อมันสว่างมันขาว
ออร่าทุกคนเออมันมันขาวมันสว่าง
นี่แหละนี่แหละ spoil ที่อู๋บอกว่าอะไรนะ
ออร่านีออน
มันขาวมาก
มันขาวมาก
ลองพูด story ของแต่ละคนหน่อยว่าของแต่ละคนอ่ะมันเป็นยังไงพอสังเกตคร่าวๆ
อ่าฉากเดียว
อ่
อ่ะ
อ่า
า
เราเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นเวลากับการร้องแล้วก็ทำเพลงเยอะ
อ่
อ่าค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วมันแอบมีมุมที่จริงๆเราก็เต้นเหมือนกันนะ
า
อ่าเต้นหน้ากระจก
เออก็เลยเป็นเรื่องราวที่ผมบอกว่าเออทำไมเราถึงไปซ้อมเต้นอยู่หน้ากระจกเออ
อ่า
อืม
ก็
ม่อนยังไง
ก็คือเป็น feel เหมือนกับว่าเขาจะรู้จักพี่อู๋ในมุมของ main
ใช
อ่า
vocal แต่ว่าจริงๆแล้วพี่อู๋
่
เออ
ก็มีมุมหนึ่งที่เป็นแบบเป็นคนที่เต้นเหมือนกัน
นักเต้น
ใช่ ซึ่งซึ่งเมื่อกี้เต้นแบบ
อ่า
เออ ก็ต้องดูว่ามันก็เต้นได้อยู่นะ
ก็เต้นได้ที่
เออมันก็เออเออเออ
เอ้ยเขาไม่เรียกว่าเต้นได้เขาเรียกว่าเต้นเก่ง
เขาเขาใช้เขาใช้เวลากับตรงนั้นมาพอสมควรก็ทำให้เขาแบบเก่งขึ้นได้ไวอะไรประมาณ
อ่า
ใช
นั้น
่
อ่า
ไป
ของคุณม่อนแอร์
ครับของผมอะครับของผมก็จะเป็นแนวแนวแบบว่าศิลปินหน่อยนะฮะ
โหยอยากรู้เลย
อ่า
ก็แบบเล่นกีตาร์บรรเลงเพลงอะไรอย่าง
อาร์ติส
อ่า
นี้ใช่ มันจะได้แบบเรียบเรียงทำนองเอาไว้แต่งเพลงด้วยนะฮะ
อ่
ไม่ต้องบรรยาย
นี่
า
แบบสแวกแกขนาดนี้เลยเหรอ
จะว่าเรื่องแต่งเพลงนี่พี่เจลนี่เป็นคนแต่งเนื้อร้อง
เอาคุณส่งมาอย่างนี้เลยนะ
เออเขาส่งแล้วเมื่อกี้คุณเขียนเนื้อร้องแล้วขีดค่าด้วยน่ะ
คุณส่งมาเลย อ๋อคือของเจลก็จะเป็นแบบอ่าเวลาเจลแต่งเพลงเงี้ยคิดไม่ออกหรือแบบเวลาแบบ
อ๋อเล่นกับแมว
มีอะไรไม่เฮ้ยใจเย็นก่อนมีอะไรไม่สบายใจเจลก็แบบมีปืนอยู่ข้างๆอะไรอย่างงี้ใช่แบบมันมันเล่นกับแมวมันก็จะสบายใจขึ้นเอาจริงๆอ่ะความรักมันไม่ได้จะเป็นต้องแบบกับคนอย่างเดียวมันก็ต้องมีกับสัตว์ได้แบบว่าเรารักสัตว์ได้อะไรได้
เล่นกับปืนก่อน
อ๋อ
ความสบายใจบางทีมันไม่ได้มาจากแค่คนรอบข้างมันก็มาจากสัตว์เลี้ยงของเราได้
อ๋อ
ก็เลยเป็นท่ากัดขาแมวได้เพียงหนึ่งครั้ง
ใช่ เวลาเราหิวเราก็
นี่คุณดูรักไอ้เจลมากเลยนะ
เวลาเราหิว
หยุดอ่าแล้วของออฟ
อ่ะขอไปต่อไปต่อ
คืออะไรเวลา
โรดยังไง
ของผมก็คือผมเป็นคนที่ชอบรถก็ชื่อผมชื่อออฟโรดนะมันมันเป็น
เราหิว อ่าอัพโหลด
feel แบบว่าเราได้เดินทางจากจุดเริ่มต้นไปหา
อืม
อ๋อ
ทุกๆคน แล้วก็มีแบบโพลารอยด์หน้าแบบทุกคนอยู่ เพราะว่าระหว่างทางก็มี
อ่
เป็นแบบว่าโรดทริป
ทุกคนไปด้วย
ครับ
อ่า
อย่างเงี้ยร่วมเดินทางไปกับผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่
อ่
คิดถึงแหละคิดความ
า
า
จริงหรือเปล่า
ใช่แบบเห็นแล้วแบบมันเฮ้ยนี่มาด้วยกันเราแบบจุดเริ่ม
อ่า
อ่
ต้นอะไรอย่าง
อ่
อ๋
งี้
าก็เหมือนกับว่าแบบ
า
อ
รถแล้วก็เส้นทางก็เป็นออฟโรดกับ
ใช
The Way หรืออะไร
่ ใช
ใช
อย่างงี้ที่เป็นแบ่บ่เป็นตัวแทนของออฟโรดด้วย
ใช่เอา
ครับ
อ่า
จริงๆมันมี detail ในภาพให้ทุกคนไปดูในเอ็ม
โหเป็นต่อช่วยปิดให้อย่าง
วี ใน
อ่
สวย
เพราะว่าว่าภาพโพลารอยด์เนี่ยมีภาพอะไรบ้าง
า
ใช
อ่
อ่ะ
่
า
อ่ะของคุณยังไงของคุณอ่ะ
อ่า เอาเป็นต่อจริงๆมันเป็นไลฟ์สไตล์ในแต่ละวันที่แบบเป็นอยู่แล้วในทุกวันนี้ก็คือแบบตื่นนอนมาหรืออะไรเงี้ยก็จะเห็นแบบเป็นซีนเพิ่งตื่นนอนแล้วก็มีจิบกาแฟเป็นแบบเออ
เออเออเออ อืม
อ่านหนังสือ
นิดนึงแล้วก็อ่านหนังสือแต่ว่ากิมมิกอ่ะมันอยู่ที่หนังสืออ่
นะ
อืม
หนังสือเออผมอยากรู้เหมือนกันหนังสืออะไร
าอย่างที่เมื่อกี้แบบ ม่อนมาถามว่าอ่านหนังสืออะไรจริงๆแบบ
ไม่บอก
มันมีความหมายแต่ว่าแบบให้ทุกคนอ่ะไป
มันไม่มีความหมาย
ใช่
ศึกษาดูอ่า
อ้าว
เอ๊ะ
ยังไม่ยังไม่เฉลย
เกี่ยวความรักหรือเปล่านะ
เออมันต้องแน่นอนอยู่แล้ว
อ่า
เอ
ก็แสดงยัง
เออ
๊ะ
ไม่บอกตอนนี้
ยังไม่บอกตอนนี้ ถ้าถ้ารู้แล้วต้องแบบแท็กมาหาด้วยนะ
โอ้
อ่าที่
ทุกคน
อะไรอะ
สำคัญเลยคือฉากรวมต่างๆสุดท้ายแล้วไม่ว่าแต่ละคนจะเจอเรื่องอะไรมาหรือเดินทางมาจากตรงไหนสุดท้ายมันก็ยังเป็นห้าคน last one ครับผม
อ่า
นี่เลย
แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเราจูบทุกคนได้เพียงหนึ่งครั้งนะครับผมเราก็ยังเป็น last one อยู่
เดี๋ยว มุกมุกอะไรนี่
ขายงงวันนี้ขายงง
อ่ะเดี๋ยวผมมีคำถาม
ว่า
แต่ละคนเนี่ยชอบฉากไหนมากที่สุด
อ่าเธอชอบฉากไหนที่สุด
นี่ชอบฉากเอ้าฉากเธอเหรอ
ให้ร้อยหนึ่ง
นี่ชอบฉาก
มีสะกิด
สองร้อย
ได้ปะ
จะให้สองร้อย
กูต้องก็ต่อฉาก
โอ้สองร้อยเลยเหรอ
สามร้อยยัง
สี่ร้อย
สี่ร้อยเหรอชอบฉากพี่อู๋มากแบบตอนนี้แบบพี่อู๋แบบแบบบิดคอที่แบบหน้าหน้าเนี้ย
มาบิดกันตรงนี้เลย
หน้ากระจก
ชอบฉากไหนชอบฉากไหน
ชอบฉากที่ Diamond ขึ้นมาแรป
ใช่ไหมชอบเหมือนกัน
มันมันรู้สึกว่า transition ตรงนั้นมันแบบปั๊บแล้วแบบมันหล่อมากน้องก็หล่อมากในฉากนั้น
แมสแน่เลยฉากเนี้ย
ใช่
แหมเธอ
ของเรา
มอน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 ชอบฉากไหน
มันชอบฉากไหน มันชอบฉากเป็นต่อ อันนี้ไม่ได้อวยนะเพราะว่าผมเกริ่นไปแล้วตอนที่ผมดูว่าแบบผมชอบแบบใบไม้ไงผมเป็นคนรักพืชด้วย
เฮ้ย ชอบกันละกัน
เขาชอบกันอ่ะพี่
พี่ฉากพี่ก็มี
เขาชอบกันนะคืออะไรเธอชงเข้มมาก
ไม่ไม่แต่แบบด้วยด้วย mood ห้องไงมันมันสวยไง
ฉากพี่ก็มีใบไม้เหมือนกัน
mood mood ห้องมันสวย
เอาไม้ยัดปากเลยดีกว่าต้าห์อู๋ขนาดนั้น
เออ
เธอไม่สวยสุดเหรอ
ดอกไม้
อ๋อเธอเป็นดอกไม้
โอเค
อะไรของพวกเธอ
ไม่จริงๆชอบฉากรวม
อ่า
ชอบฉากรวมเพราะว่าเฮ้ยเต้นพร้อมกันขนาดนี้เลยนะ เพราะว่าไม่คิดว่าจะเต้นพร้อมกันขนาดนี้ คือต้องบอกก่อนว่าเอาจริงๆคือด้วยด้วยหลาย ๆ อย่างอะเวลาซ้อมเราไม่ได้แบบว่าแน่นขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็แบบต้องซ้อมต่อไปเรื่อย ๆ ซึ่งณวันที่มันจะเป็นต้องถ่ายอะมันก็คือแบบแต่ละคนแบบยังไม่มีความมั่นใจแต่ว่าพอไปอยู่หน้าเซตอะแล้วมันถ่ายออกมา ก็กลายเป็นว่าเออสิ่งที่เรามั่นใจแล้วมันออกมาดี
พี่เขาพูดจริงจังอยู่
ก็เลยคิดว่าเลยชอบฉากรวมที่สุด
มอนเนอะ
เออคุณเจล
มาจริงๆเจลก็ชอบฉากรวมเหมือนกันนะครับผมมันรู้สึกว่ามันมีความเป็น last one ค่อนข้างสูงมากๆ มันเป็น ห้า คนที่มันค่อนข้างลงตัว แล้วพอมันดูแล้วมันแบบเออห้าคนนี้ไม่ต้องอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่อ้าวของรถของรถ
อ่าของผมก็ชอบฉากเปิดตอนแรก รู้สึกว่ามันเป็น feel แบบ mood ฟรีมันเหมือนแบบเราดูหนังเรื่องหนึ่ง
อืมโทนสี
เออ One Enterprise
One Music
เออ One Music เออ One
ดูจริงหรือเปล่า
ก็เราชอบความที่แบบว่ามันเป็นภาพกว้างนะแล้วก็เดินมาปุ๊บแล้วแบบเป็น
Enterprise
feel เหมือนเราอยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง แต่ละคนก็จะเล่า story ความเป็นมาของแต่ละคนว่าเราชอบอะไร
อืม
แล้วก็ไลฟ์สไตล์เราเป็นยังไง มาจบด้วยแบบว่าเป็นภาพรวม
ใช่
แล้วแบบไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะเต้นพร้อมกันขนาดนี้ รู้สึกรู้สึกว่ามันดีมากๆครับผม
ใช่
มันพร้อมกันได้เพราะว่า
มหัศจรรย์การตัดต่อ
มาจากการตัดต่อ
อย่างนั้น
ฉันละอยากดูภาพเต็มจริง
จริงๆ เรามีฟุตเต้นเยอะมาก แต่ว่าต้องเล่า story ไม่เห็นเหรอตัดไปหน้าคนนู้นหน้าคนนี้ที่เขาต้องเล่า story ค่ะ
ใช่เขาเรียกว่าการเรียบเรียงของอ่าเรียบเรียงเรื่องราว
คิดมาแล้ว
แต่จริงๆเราเต้นพร้อมกัน
จริงๆมีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะเสริม
ครับ
คือถ้าดูใน เอ็ม วี เนี่ย
อ่า
คือมันจะบ่งบอกได้ว่าเพลงเนี่ยเป็นแบบมีความเป็นอบอุ่น
อ่า
เออแล้วก็จะมีท่อนที่เราร้องด้วยกันเยอะมาก
ครับ
แบบบ่งบอกว่ามีความเป็น unity
อ่า
อ่าสามัคคีเป็นหนึ่งเป็นเดียว
อยากให้ทุกคนมาฟังแล้วก็ดูกันเยอะๆนะครับผม
ใช่ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเรามีท่าขายเนาะ
อันนี้
ถ้าขาย
This and
Love เออ เฮ้ย
เพราะว่า
เพราะว่าอะไร
ตรงจังหวะไง
ยังไงยังไงนะ
This is แล้วก็เก็บแล้วก็เลย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไปเต้น challenge ใน TikTok นะครับผมหนึ่งสองสาม
Last kiss
คือยังไง
ปล่อยเลยอ่ะเอาเป็นว่าเห็น
อ่ะโอเค
อย่าลืมไปเต้นกันด้วย แล้วก็ยังไงก็ฝากเพลงพวกเราด้วยนะครับ กับเพลง
ถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง Last Kiss
ก็สามารถเข้าไปชมได้นะครับผมใน YouTube ของ laz1 Official นะครับผมแล้วก็สามารถติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Twitter TikTok เอ่ย Facebook เอ่ย ไอ จี เอ่ยเขียนว่า laz1 Official ก็เจอนะครับ
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะครับผมอยากให้เราทำอะไรในคลิปต่อๆไปนะคอมเมนต์กันมาข้างล่างเลยนะครับ
โอเคติดคอมเมนต์
เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
เอ้ยไอเด็กน้อย
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
จูบได้นานแค่ไหนกันร้องผิดเปล่า
เพลงใครนี่ มีแอบร้องผิดตอนท้ายอืม รีแอคในรีแอคอีกทีหนึ่ง เฮ้ย มันละมุนมากเลยอ่ะ ได้เห็นหนุ่มๆมาดู MV ของตัวเองนะคะ คือตลกตรงที่บอกว่า เฮ้ย ไม่คิดว่าจะเต้นพร้อมเพรียงกันขนาดนี้ ทำเอาอยากดู footage เต้นแบบยาวๆแบบเต็มๆเลยนะทุกคน แต่คือใน MV คือเต้นพร้อมกันมากนะ แบบองส่งองศามืออะไรเงี้ย เป๊ะพร้อมกันมาก แล้วก็ MV ก็คือแบบว่าละมุนออกมาละมุนมากๆแต่หนุ่มๆมาดู reaction แบบนี้ก็คือน่ารักไอตามากๆค่ะทุกคน ก็นั่นแหละค่ะจบแล้วนะคะกับ reaction วันนี้ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูกันในช่องของ laz1 ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กระดิ่งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง จะจูบได้นานแค่ไหนกัน